กันถึงหนึ่งในภูมิภาคที่ต้องบอกว่า น่าตื่นเต้นและหลากหลายที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลย นั่นก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ ว่ากันว่าที่นี่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจซ่อนอยู่เพียบเลย อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นยังไง ไปดูกันเลย คือถ้าจะให้พูดถึงหัวใจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย ต้องเริ่มจากตำแหน่งที่ตั้งเลยครับ ภูมิภาคนี้เป็นเหมือนจุดเชื่อมต่อสำคัญของโลกเลยนะ คืออยู่ตรงกลางระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิก กับมหาสมุทรอินเดียพอดีเป๊ะทำให้ที่นี่กลายเป็นสะพานเชื่อมทั้งการค้าและวัฒนธรรมมาเป็นพันๆปีแล้วครับ เอาล่ะ ทีนี้พอพูดถึงภูมิภาคนี้ หลายคนอาจจะยังนึกภาพไม่ค่อยออกว่า เอ๊ะ มันอยู่ตรงไหนของแผนที่โลกกันแน่นะ เดี๋ยวเรามาลองปักหมุดให้เห็นภาพชัดๆ กันดีกว่าครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ภูมิภาคของเราเนี่ยถูกขนาบข้างด้วยสองอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ของโลก ก็คือจีนกับอินเดีย ซึ่งการที่อยู่ตรงกลางแบบนี้ล่ะครับ ที่ทำให้เราได้รับอิทธิพลมาเต็มๆเลย